ผมจะพาทุกคนไปดูจอ Q11 2K ที่เร็วแรงลื่นไหล ไม่มีสะดุดไปกับจอ Q11 2K CPU Qualcomm Snapdragon 8 Core RAM 8 ROM 256 ตัวของ CPU นั้นถือว่าอยู่ในระดับเดียวกับโทรศัพท์มือถือทำให้มีความเสถียรและหน้าจอคมชัดถึง 2K สบายสุดๆ สะดวกสบายไปกับแอปพลิเคชันมากมาย ไม่ว่าจะเป็น YouTube Google Map Netflix หรือจะใช้พร้อมกันทั้ง YouTube และ Google Map ด้วยระบบ 2 หน้าจอ ดังฟังชัด ระบบเสียงระดับสุดยอด DTS 5.1 ปรับเสียงได้ตามที่คุณต้องการทำให้รายละเอียดเสียงชัดเจนมากยิ่งขึ้น ของต้องมียังสามารถใช้ร่วมกับอุปกรณ์ต่างๆเพื่อความสะดวกสบายและรองรับระบบเดิมของรถ ไม่ว่าจะเป็นกล้องต่างๆ ทั้งกล้องถอย กล้องบันทึกหน้าหลัง กล้องรอบคัน และ control พวงมาลัย จอเพดาน ฟังก์ชัน Duo Zone ตัวจอยังรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto สำหรับการใช้งานร่วมกับโทรศัพท์ สนใจติดต่อสอบถามด้วยช่องทางนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ